หาซื้อหมูเนอะมาขากินเนี่ย
โอ้ยซื้อหมูเอาแบะมากินดีกว่าแล้ว
แม่นมันแห่งลงป่าขาวห้าจักแบะไผแบะยา
แม่เขาเอ้ยเตียง
ปุ้ยลุงกลมเลย
เมื่อซะก่อนไปบอกดอก
อ้าว
ว่าโอ้ยแม่ไปลงหน้าเสี่ยวเอาเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นน่ะโอ้ย <laughs> เบิดมือเบิดเว้นนะกินอยู่หน้าเฮานะ
ของเขาเจ้าไล่มาสาเนาะ
ตั้งไหลมาใส่หรือบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยป้องมา
คุณน่ะยิ่ง
เจ้าบ่ได้ซ้อมมึงบ่
ปอกมาว่าซะพี่น้องมึงดู
นาลุงแบ่ก็ไปนาลุงแบ่แล้วห้า
เออ เออ เห็นเฮาบ่ให้ป้องมาใส่หน้าเฮาบ่ เออแน่นั่นก็มีเนาะ
ขายเบิด
อืม
เวียน การแบกจนบ่ถามหายเฮา เออ
ถ้าว่านั่นน่ะสิไปบอกพ่อบ้านประกาศแล้วได้สนะ
เออ
เออ สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
แบกจนหายเฮา
<laughs> กลับจากหาหน่อไม้พี่น้องไปหาหน่อไม้เมื่อเห็ดหน่อไม้สม เสือกยังว่านี่ว่าแพงอยู่บ่นี่หึ
ของโตเจ็ดแสนเอาไปเลยว่ะ
อืม สองตัวเจ็ดแสน สองตัวพันบาท เจ็ดแสนตัวตัวตัวละห้าร้อยบาท เราพื้นแบะพี่น้องเอ้ย ลงไปหาอัน เอาไปหาหน่อไม้สิเมื่อเห็ดหน่อไม้สมพี่น้องเด้ได้ครึ่งกระตา หาหน่อไม้หาหกกอน
ขากินว่ะเอาบ่กินโลก
เจดำกับเลี้ยงงัวอยู่แถวเหล่านะพี่น้อง ล่าสุดแม่ยายมีกับเขาส่งโรงพยาบาลสวรรค์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้ว่าสิไปเจาะกับเจดำมื้อนี้กี้สิไปว่านนี่พ้นปัดแห้งมื้อนี้พ้นปัดคอยแหน่มัน บ่แห้งไปได้ว่าสิไป กำลังว่ากินข้าวพี่น้อง แลสร้างแล้วมา สร้างลูกเคยของน้องสาวยายมีเนี่ยพี่น้องยายเหมือนน่ะ มาแล้วว่าโอ้ยแม่เฒ่าเขาก็สิไปนำแม่เฒ่าเหมือนว่าซั่นไปไส หน่อยเขาส่งตู้ขึ้นสวรรค์แล้วฉันก็เลยได้ฮู้เพราะว่าสว่าก็บ่ได้โทรบอกนะพี่น้อง บ่ได้โทรบอกเอ้ยน้องเลยนะอันนั้นก็ได้บ่จักทีบ กับอีกอย่างคิดบ่ถึง มันสารวนวุ่นวาย น้องแคทก็โทรบอกห้ามบ่ไปก็ยาว่าซั่น เฮาเรากำลังเฮ็ดกินกินเช้าแล้วสิไปกับเจดำพี่น้องเอ้ย รถโรงพยาบาลเขาส่งแต่เช้าพุ่นพี่น้องโรงพยาบาลเขาเอาบ่ได้เนาะเป็นหนักกันเลยพี่น้อง สร้างกับมาบ่ได้มาสองคนพี่น้องเบาแหล่กับ ลูกเคยพ่อใหญ่พามเนาะ สว่ากับมัน ผัวไปหา รถชาวซุยไปพี่น้อง นำไปนำหลัง
แตกเลย
แตกแล้ว
เนื้อแบบ
เด้ในตีนเจ้าน่ะว่าง่าอยู่น่ะ
ตกติดด้วยอยู่แล้วนี่ล่ะ เมื่อสิ
โอ้ย
<laughs>
เอาลูกคม
เดี๋ยวสั่งหกคนพี่น้อง
ไปไปถิ่มมึงได้กับอีนี่น่ะ
เฮ้ยลุงกอมน่ะมาจากถิ่มเนาะพี่อ้าย <laughs>
ผู้สาวจับเขาเรียนเด็กว่าตัวนี้
ใส่ลูกติ่งโอ้งาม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 
เอาไปเก่าอยู่
ใส่ลูกติ่งแล้วไปแห่งก็งาม
ออกแล้วสายไฟมันจะขาด
ต่องย่องอยู่ แล้วบ่พี่อ้ายมื้อนี้พี่อ้าย
ความง้อยไปดู
เออข้าแม่นสร้างอยู่ครบเจ้าว่าแล้วเนาะหรือว่า แนวใดบ่แล้วก็มื้ออื่นเนาะ
แล้วแล้ว
อืม เอามันงามๆโลด
เพื่อที่ล่างที่ทูอีก
โพน
ทูให้อีก
โพน
ได้แต่ว่าเนาะ
ก็สิ
ที่ดังเสียแผ่นเรียบเลย
เออแผ่นเรียบก็ย่างบ่ทันมาใส่ อันนี้บ่ได้ใส่บ่พี่อ้ายปัดลมเหรอพี่อ้าย หม่องสังกะสีหั่นเด้
อ้าวมีวงเลยป่ะพี่
บ่แม่นอันนี้เฮาเว้านะคิ้วมันน่ะ
ลูกนี้
เออ
บ่ได้ใส่นะใส่ที่
เออ บ่ได้ใส่บ่
คือแผ่นสลามาใส่ใส่เบิดแผ่นเลย
โอ้
จะพอจะไปหาบ่ได้ใส่แล้วกันนะ
<laughs>
ตามโบราณโลด
หมายว่าพื้นคันพื้น บ่พื้นคันพื้นงามก็ใส่แล้วเนาะมันจะงามบ่พื้น
เออคือแผ่นสลาว่าเนาะ ที่แผ่นเรียบร้อย
เออ หากะอย่างมันมันโอเคแล้วแหละ คันใดแล้วเฮาขักคันใดพี่ไอ้ต้องย่องอยู่
ฮะ
ขักอะไรยังวะ อีกิก็ไปบ่ไปน้ำขาวบ่อีกินะ
อืม
เศร้าและไข่นะ
ใครไหนมันไหน
อืม คันคัน
มันงมมาเลยเนี่ย
อ๋อ
เลยจะมาพี่ผู้ยัก
โอ้
อ้าวมึงไปหาพวกนี้เถอะบ่ได้รถเขา
เออเขายังสิปลุกกระเทิบอยู่อืมหมุนทางหัวเฮือน
เป็นสี่ต้นนะ
อืม ถิดปลายเนาะรวมเบิดที่แล้วนี่เนาะ ถิดปลายได้เงินเมื่อ หาลูกหาเมีย
บ่แล้วเราติดไป หกมือแล้วนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบมื้อแล้วบ่ สิบมื้อก็ถิดปลายเลย
ยังบ่แล้วเลย
สิบมื้อแล้วบ่ลุงกลม
แล้วแล้ว
นานลูกน้องเพราะว่าแล้วหัวหน้าเพราะว่าบ่แล้ว
อะไรหกมื้อ
อีกสี่มื้อก็แล้วแหละเนาะ
ว่าจะมันแล้วมือ
นานไปแห่งไว้ เห็นมันแล้วมาเอิญ
ที่ลาวว่าที่พ่อนแล้ว
<laughs> มาหอดเที่ยงหน้าแล้วพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบจ้า ไปหาหน่อไม้ผู้เดียวพี่น้อง ว่าได้ครึ่งกระตาได้ <laughs> คันมาปอกก็คือได้บ่ได้บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าก็ได้กินหลายเทื่ออยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มกันได้เนาะ ก็ยังบ่จบพี่น้องเฮาเว้าแล้วมันต้องมีดราม่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้สนใจดอกแต่ว่าอยากมาเว้าให้ฟังอีกพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วลูกสองแล้วยังอยากได้ลูกยังอยากได้ลูกอีกอยู่บ่เพิ่นว่าเฮาบ่ได้อยากได้ก็เฮาอยากได้เฮาได้สิกินยาคุมกินยาคุมมาทุกมื้อทุกมื้อแต่มันหลักมีเฮาก็ยังบอกอยู่เด้เพราะยังว่าเฮานั้นอยากได้ลูกโอ้เนาะกินยาคุมอยู่ทุกเดือนทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามันมาได้จั่งใดหรือว่าเฮาสิลืมกินดำมื้อบ่หรือจั่งใดเฮาก็คือว่าเฮาบ่ได้ลืมพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ถามว่าให้ให้เสียดายบ่ลูกทั้งคนพี่น้องทั้งอยากได้ก็บ่ได้อยากได้เพิ่นคันอยากได้เฮาพอได้สิกินยาคุมไว้พี่น้องเพราะว่ามันก็ส่ำนี้แล้วพ่อแม่ก็บ่ยังลูกเฮาก็ใหญ่แล้วเฮาสิเอามาเฮ็ดหยังคิดว่าถ้าว่าเพิ่นมาดีมาแบบเต็มสามสิบสองมันก็จำเป็นได้เอาเพิ่นพี่น้องจำเป็นได้เลี้ยงเพิ่นแต่นี่เพิ่นผัดมาแบบนี้นะพี่น้องก็หลายดราม่าสามสี่ห้าหกเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาก็ลบถิ้มไปนำพี่น้องบ่ได้เก็บมาใส่ใจให้มันหนักสมองปานใดแต่ว่าอยากมาเว้าให้ฟังว่าก่อนสิเม้นหยังก็ให้เข้าไปเบิ่งคลิปหลังๆก่อนแล้วก็ให้พิจารณาก่อนแต่ก็เฮาก็รู้อยู่ดอกว่าซังเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยสิให้คนทุกคนบนโลกมาเข้าใจเฮาเบิดทุกคนมายินดีนำบ่มีดอกพี่น้องมันก็มีคนซังนั่นแหละเพราะว่าบ่มีไผดราม่าก็ดราม่าขึ้นมาเองอีกเพราะว่าพี่น้องดราม่าขึ้นมาได้ใดพี่น้องถามมานี่แต่โดนแหละถามเกือบทุกคลิปเนาะเม้นมาว่าเป็นได้ท้องจักเดือนแล้วท้องจริงบ่แต่เฮาบ่ได้ตอบไปเนาะพี่น้องในคอมเมนต์ค่าน้ำตาไหลเพราะว่าดราม่าสงสัยทำเรื่องดราม่าขึ้นมาขอเงินอีกแล้วสงสัยเงินหมดความคิดคนเนาะพี่น้องความคิดเขาซะมาตื้นแท้พี่น้องความคิดคนที่เม้นบ่ดีหั้นนะตื้นแฮงอีหลีอิจฉาเนาะพี่น้องอิจฉาเฮาได้ดีเฮามีอยู่มีกินเฮามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือค้ำชูเบิ่งแยงผู้ใหญ่ใจดีเมตตาสงสารก็อิจฉาเฮาพี่น้องเอ้ยก็สิมีอยู่สี่ห้าคนนี่แหละพี่น้องเม้นต่อๆกันลงเนาะเม้นบ่ดีห้าหกเจ็ดคนนี่แหละที่บ่หวังดีกับเฮาว่าซั่นซะที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาตลอดแหละคอยแต่สิมาแขวะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆคนที่ให้กำลังใจที่เข้าใจเฮาเนาะแล้วก็ขอบใจเด้อที่ผู้สร้างเฮาแหละที่เข้ามาเบิ่งให้เฮาได้ยอดวิวเด้อ <coughs> บ่บ่ฟังในคลิปบ่หยังถ้าแต่สิมาเม้นใส่ร้ายนะพี่น้อง เอ๊ะ ดูหน้าตาไม่ไม่เชื่อหรอกอิหยังเพิ่นเม้นน่ะเราสิบ่ค่อยจำปานใดดอกพี่น้องบ่แม่นไปแท้งไปทำแท้งออกบ่เอ้ยพี่น้องเอ้ยคนเรานะอย่าเอาจิตใจของคนอื่นไปเปรียบเทียบใส่จิตใจซุมเจ้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาความคิดของคนอื่นไปเปรียบเทียบใส่ความคิดของตัวเองแล้วก็ตัวของเจ้าเองแล้วก็เราเว้าเรื่องของเราผัดลามไปฮอดพู้นเออลามไปฮอดเรื่องยายมั่งพู้นพี่น้องขุดคุ้ยกระดูกแม่กูขึ้นมาเว้าแล้วมึงดูพี่น้องเอ้ยมันหนึ่งปีผ่านมาแล้วเดะนี่หนึ่งปีเต็มเลยหนึ่งปีสองมื้อแล้วนี่วันที่สิบแปดนี่แม่ข้อยตายวันที่สิบหกซุมเจ้าอย่าเถาะในบาปสิกินหัวซุมเจ้าอย่าเถาะขุดคุ้ยขึ้นมาเว้ามันไม่น่าเชื่อไม่น่าเคารพนับถือไม่น่าคบตั้งแต่ยายมังตายมากราบขออ่าอิหยังขออันเมตตาให้คนโอนเงินไปช่วยอ้าวเจ้าบ่ได้ช่วยเจ้าก็อย่าเดือดร้อนเจ้าบ่ได้ช่วยก็บุญเจ้าเขาช่วยก็บุญเขาช่วยคนโซ่คนเจ็บเนาะพี่น้องมันบ่มีถ้ามันมีไผสิไปกราบไปไหว้ไปนบให้มือเป็นหอนพี่น้องไหนบอกไม่มีแม่ตายไม่ถึงปีมาสร้างบ้านก็บอกแล้วเด้ว่าเป็นหนี้เป็นหยังคือบ่เชื่อเป็นหนี้แน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินเดือนจากที่เงินเดือน YouTube เฮาจากที่ถ้าแม่ตายมันจะมาจากปีแล้วมาจากเดือนแล้วพี่น้องเฮาก็ต้องเก็บได้แม่นบ่เข้าใจเฮาแน่พี่น้องเข้าใจแน่มีแต่อยากมาแขะมาด่ามาว่าหลายก็ยังว่าเป็นหนี้เป็นหนี้ก็ยังว่าตอนนี้ก็หนี้ถมหัวอยู่นี่งัวก็อยากขายพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีผู้ซื้อก็ยังว่าเราเป็นหนี้เรามายืมเอาเงินย่าแต่ว่าหนี้บ่าวบอยน่ะวิดวิดวิดก่อนเฒ่าแม่สิโซพี่น้องหนี้บ่าวบอยเนาะแต่ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มีบ่าวบอยก็แฮ่งสิเป็นหนี้หลายกว่าหั้นพี่น้องนี่ยังว่าเป็นหนี้ก็โหหนักอยู่พี่น้องถามว่าเรือนเบิดจักแสนเบิดสี่แสนปลายพี่น้อง ถามว่าแล้วบ่ยัง แอวก็บ่ทันได้สาบเนาะพี่น้อง กระเบื้องบันไดก็บ่ทันได้เฮ็ด โอ้ย ขอบใจหลายๆพี่น้องขอบใจญาติพี่น้องขอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่คอยเบิ่งแยงคอย support ตลอดมา ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณเบิดทุกคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติมาว่าพี่น้องเอ้ยขอบคุณ เพิ่นมาว่าเราก็ได้ยอดวิวคือกันเพิ่นเข้ามาด่าน่ะก็ได้ เฮ้ยเมื่อย จะว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ไปไสเฮ็ดหยังก็มีแต่เมื่อยเฮ็ดหยังน้อยเดียวเมื่อยเพราะว่า เรารู้ลูกออกนะเลือดเราออกนะ คันว่าบ่หลายมันก็คือหลายพี่น้องแต่มันก็บ่ได้หลายร้อย เสียงแบ้บ่ไปแม่ไปแม่ ห้องมึงบ่ได้ประตูบ่ฮะ เบิ่งดู พี่ทั้งต้นคามพี่แนมมึงดู จะว่า คันเว้าความจริงถ้าบ่เชื่อพี่น้องเอ้ยคนน่ะ เฮาน่ะเว้าตอแหลบ่เป็นเฮาเว้าแบบเว้าหวานบ่เป็นพี่น้องเฮาสิตอแหลน่ะบ่เป็น อันนี้คือความจริง คันเว้าอันนั้นเพราะว่าตอแหลพี่น้องเว้าความจริงแบบ ตอแหลกับ มันตรงๆนี่ ซุมเจ้าเบิ่งบ่ออกบ่พี่น้อง ซุมเจ้าก็ใหญ่เฒ่ากันเบิดแหละ มีลูกมีผัวมีลูกมีหลานเต็มบ้านเลย ตอแหลกับคนตอแหลกับคนจริงใจน่ะซุมเจ้าเบิ่งบ่ออกบ่หึ แต่เฮาก็บ่ฮู้คือกันเฮาก็ยังเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องว่า คนตอแหลกับคนจริงใจมันเป็นแนวใดเพราะว่าคนมันหน้าไหว้หลังหลอกเนาะพี่น้องก็แม่นความพี่น้องอยู่ แต่ว่าสำหรับเฮาน่ะบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ความตอแหลน่ะบ่มีเด้อ แต่เว้าไป ถามว่าผู้ที่ซังผู้ที่ซังเฮาผู้ที่เม้นใส่เฮาน่ะสิเข้าใจบ่ก็บ่ฮู้เด้อ อันนี้มาเว้าให้ฟัง มาบอกให้ฟังเนาะ แล้วก็เรื่องของเฒ่าแม่น่ะให้มันจบไปซะเด้ออย่าขุดคุ้นกระดูกขึ้นมาเว้าเถาะ ผ่านแล้วไปแล้วก็ให้ผ่านไปซะ แล้วก็เฮาสิเว้าแต่คลิปเดียวนี่เด้อพี่น้องเรื่องของเฮา นี่เนาะ เรื่องของ บ่อยากเว้ามากพี่น้องพี่ มันเจ็บอยู่พี่ ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา เนาะ ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็ แม่นอยู่ แต่มัน มันติดตาติดใจได้พี่น้องเอ้ยไปจนมื้อตายพู้นแหละ แม่นอยู่เราบ่ได้ทำร้ายเขา แต่ทางในเรามันอ่อนแอคือพี่น้องว่าได้ เก่งแต่ปาก ปากนี่เก่งเป็นแยะแยะแยะแต่ทางในก็น้ำตาน่ะน้ำตาน่ะอยู่ในหม้อๆนี่ แต่ทางในน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเอาโลด ว่ามาแล้ว เมื่อย เมื่อยนำคนที่บ่เข้าใจเรา อื้อ เมื่อยหลาย บ่เข้าใจเว้าไปก็ ส่ำนั้นแหละพี่น้อง ก็ยังบอกว่าได้คนเบิดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีเขาเว้า คนที่มันซังมันบ่มักเราเว้าได้ใดมันก็บ่มักคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดดีให้ตายมันก็บ่มักมันก็บ่เอาเราคือเก่านั่นนะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิจักหน่อไม้ แช่ไว้มื้ออื่นจั่งสิ คั้นใส่น้ำเกลือ เฮ็ดปุก ที่สองเนาะพี่น้อง บ่เว้าหลาย แฮ่งหน้าดำคล้ำเครียดสิวแฮ่งขึ้นนี่ นี่เด้ที่เราเฮ็ดมื้อน่ะก็กินไปสองสามเทื่อ แฮ่งหน้าดำคล้ำเครียดสิวแฮ่งขึ้นนี่บ่เว้าหลายบ่เว้าหลายยายห่าง เข้าใจกันส่ำนี้เด้อ ผู้ที่บ่เข้าใจเนาะผู้ที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นให้กำลังใจเราน่ะก็โอ้ย ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอบคุณหลายๆกราบขอบคุณหลายๆที่เข้าใจเราเนาะ ก็มีส่วนน้อยๆนั่นแหละพี่น้อง ที่ ซังเนาะ ที่บ่เข้าใจเรา ถ้าผิดพลาดใดๆเว้า บ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อว่าผิดว่าถูกก็ได้ ขอโทษขออภัย ที่เว้าแรงไปหน่อย ลางเทื่อมันก็อยากเกินน่ะพี่น้อง เราอุตส่าห์ว่าสิบ่ สิบ่เว้าบ่ตอบบ่เถียงแล้ว มันก็อยากเกิน เฒ่าๆกันแล้วพี่น้องเราก็สามสิบห้าสามสิบหกล่ะ เฒ่ากันเบิดซุคนแล้วคนที่มาเม้นเราก็บ่แม่นอายุน้อยคือกัน เนาะ เฒ่ากันเบิดแล้ว จนหมอยสิงอกพู้นแหละ เฒ่าจน เดี๋ยวจนมันสิติดแดงจนผม จนผมสองสีแล้วพู้นแหละลางคนก็ได้ โอ้เนาะ มื้อนั้นลืมพี่น้องคุณยายทางฝั่งไทยเว้าแล้วก็สิเว้าอีกก่อน คุณยายทางฝั่งไทยเพิ่นโอนเงินมาวันเกิดกฐินห้าร้อยบาทเอ้ยห้าร้อยยี่สิบบาท ย้อนหลังวันเกิดในร้านสาว ขอบใจหลายๆเด้อคุณยาย ขอให้คุณยายกิจการงานรุ่งเรืองอยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืนเด้อคุณยายเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนคือกัน มื้ออื่นนี่แม่นวันศีลใหญ่บ่พี่น้อง เฮาก็สิบ่คิดหยังหลายพี่น้องเฮาก็สิพยายามทำความดี ทำบุญกุศลหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรพี่น้อง ทุกศีลเนาะบ่เคยขาดพี่น้อง แล้วก็ อันว่าบ่ศีลก็ได้เฮ็ดบุญนำหมา นำแมวนี่แหละพี่น้องเนาะทุกมื้อทุกมื้อ ตามนั่นแหละพี่น้องจ๋าเว้าหลายแห่งหลาย ปูดผู้ใหม่ไปแห่งกะหลายอีหยังก็พอไปแตกพาเว้า <laughs> เว้าหลายแห่งหลาย จังได้ก็ขอบใจเด้อคนที่สั่งเฮาน่ะ สั่งข่อย ก็ขอบใจหลายๆ แต่ข่อยก็กินข้าวอยู่เรือนข่อย ใช้เงินอยู่ถุงข่อย เจ้าผู้สั่งข่อยนั่น มันปัญหาของเจ้า <laughs> มันบ่แม่นปัญหาของข่อย นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ <sighs> สั่งข่อยกับปัญหาของเจ้าบ่แม่นปัญหาของข่อยเด้อ คุณ เอฟ ซี ใหญ่เอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ไปเลยเด้อพี่น้อง ขอไลค์แห่งไลค์พอกันคลิปหน้า สบายดี เฮาสิเว้าส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าเฮาสิบ่เว้าอีก จบเพียงส่ำนี้แล้วก็ สิลงคลิป สิเดินหน้าต่อไปพี่น้อง สิเดินหน้าต่อไปเพื่อหยังเพื่อลูก ผู้อยู่ข้างหลังอีกสองคนเนาะ แล้วก็เพื่ออยู่เพื่อเพื่อมีอยู่มีกิน เนาะพี่น้อง เพื่อครอบเพื่อครัว ตามนั้น พี่น้องจ๋า